สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูปูจะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ โดยการวาดหุ่นใส่ชุด dress กัน เราจะมาวาดหุ่นใส่ชุด dress กัน ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาวาดหุ่นกันก่อนนะคะ เราจะเริ่มวาดหุ่นกัน 4 ตัว 4 ตัวนะ เราจะวาดวงรีรูปไข่ แล้วก็ลากเส้นแกนกลางของหุ่น ลากเส้นคอลงมา ครูจะลากแค่ช่วงถึงเข่านะคะ นี่เส้นเอว เส้นสะโพกนะคะ ต้นขา แล้วก็เข่า ก็จะวาดหุ่นแฟชั่นไว้ก่อนนะคะ วาดหุ่นตัวตรงนะคะ วาดหุ่นตัวตรงข้อศอกจะอยู่ตรงกับเอวพอดีเลย เวลาทิ้งแขนลงมา ข้อศอกตำแหน่งข้อศอกจะอยู่ตรงกับเอวพอดี อันนี้เราก็ได้ตัวที่1แล้วนะ ต่อไปเรามาวาดตัวที่2กัน วาดตัวที่2กันนะ มือจะต้องแบบลื่นเข้าไว้ ไม่งั้นเวลาลากเส้นจะสะดุดนะคะ สันมือของเรา อันนี้สะโพกนะคะ สะโพก มาเส้นเอว แล้วก็ลากมาที่เส้นเข่า ลากแขนมา ใส่นิ้วมือ ครูจะลากแบบหุ่นตัวตรงนะคะ จะได้ดูกันง่ายขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะหุ่น ต่อไปก็วาดตัวที่3ตัวที่3 พยายามให้ตัวเท่าๆกันนะคะ อย่ามาเป็น พยายามให้เป็นฝาแฝด <laughs> พยายามวาดออกมาให้เป็นฝาแฝด ให้ใกล้เคียงกับตัวแรก ความสูงอะไรแบบนี้ นี่นะเราก็ ล่างตามเส้น แรกไว้ จะวาดหุ่น แฟชั่นไว้ประมาณ4ตัวเรามาออกแบบ4ชุดกัน เรามาวาดชุด เดรสติดกัน ฝึกวาด วิธีวาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นก็วาดหุ่นแฟชั่น ให้คล่อง กันก่อน ก็จะใส่ ต้องเน้น ช่วง ต้องฝึก ลาก วงรีรูปไข่ให้คล่องนะคะ เพราะว่าใช้เป็นหน้าหุ่น นี่นะคะครูก็จะแบ่งตาม ตัวแรก ลากแขน ค่ะ แล้วก็จะได้หุ่นครบ 4ตัวแล้วนะคะ เราจะมาวาดชุดแสกกัน เป็นปกเชิ้ต นะ ตัวแรกเรามา ออกแบบกัน นะคะ ก็ใส่ หู ให้หุ่นหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็มาวาด ปก เชิ้ต วาดโอบคอ นะคะ โอบคอก็คือช่วงนี้นะคะ เราก็ ใส่ ฐานปก เป็นปกเชิ้ต กระโปรง ความยาว ประมาณเข่าพอดี นี่นะ เวลาเราใส่ เป็นกระดุมติดกระดุม เม็ดใหญ่เลย เวลาเราออกแบบเราก็ ใช้วัสดุพวกกระดุม เพื่อให้ดูเก๋ขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็ติดกระดุม เป็นรังดุมแซกก็ได้นะ แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นรังดุม เจาะกุ้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าปะ ช่วงหน้าอก นะคะติดกระดุม เราก็วาดกระเป๋าปะช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็ติดกระดุม เป็นชุดเข้ารูปนะคะ อันนี้จะแบบ ตกแต่งกระเป๋าทั้ง ช่วงหน้าอกและช่วง ตรงสะโพก ช่วงล่างเอาแค่ ฝากระเป๋าก็พอนะคะ หรือว่าจะใส่ถุงกระเป๋าก็ได้ นี่ก็เป็น ลักษณะ การ วาดนะคะ ต่อไปก็เป็นทรงสอบ นะคะ ทรงสอบก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแขนยาวธรรมดา เป็นแขนยาวธรรมดา แล้วก็ลาก โอบแขนลงมานะคะ อาจจะใส่หมวกให้เขาเพิ่มความ เก๋ขึ้นมาหน่อย นี่ก็จะเป็นเกล็ดทรง นี่ก็เป็นปกเชิ้ตกระเป๋าปะ นะคะ ต่อไปตัวที่สอง เราจะวาด ชุด ระบายช่วงคอ นะคะ เดี๋ยวใส่ เน้นหน้าขึ้นมา ใส่ใบหู ใส่ต่างหูนะคะ อาจจะเป็นคอ เวลาเราวาด คอระบาย นะคะ เราก็ โค้งซะก่อน มันจะได้อยู่ ตรง ที่เราต้องการพอดี โค้งเส้นไปก่อน แล้วค่อยใส่ระบาย นี่ก็จะเป็นโอบคอ นี่ก็ใส่ช่วง กระดูกคอให้หน่อยนะคะ อาจจะเป็นแขนกุด ก็ได้แขนกุด ตรงนี้เราอย่าลืมใส่ เส้นด้วยนะคะ มีเกล็ด ทะแยงเข้ามา ตัดต่อ ช่วงเอว นะคะ อาจจะเป็นรูด นี่ก็ประมาณ ช่วง เข่า นะคะก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะคะชุดหนึ่ง เป็นซิปหลังนะคะเป็นซิปหลังแล้วก็ใส่หมวก นะคะเป็น ดีไซน์แบบง่ายๆนะคะ ต่อไปเป็นปกเทเลอร์คล้ายเสื้อโค้ทกันบ้าง เดี๋ยว เป็นปกเทเลอร์คล้ายเสื้อโค้ทกันนะคะ เราก็ ลากมา ใส่ ช่วงหู อันนี้เรา ลากปกบนไว้ เราก็ลาก ปกล่าง นะคะแล้วก็ ขึ้นมา เป็นกระดุมสองแถวนะคะ กระดุมสองแถว ตอนนี้เราออกแบบโดยการใช้กระดุม อันนี้เจาะหลอกนะคะอันนี้เจาะจริง นี่นะคะ เราก็จะลาก ออกมาจากตัวหุ่นหน่อย เป็นทรง A เป็นทรง A นะคะ แขนยาว วาดโอบแขน คัดเกล็ดทรง เป็นแบบ ธรรมดา ง่ายๆนะคะ วิธีวาดอันนี้ก็เก็บทรงลงมา แล้วก็ใส่ หมวกให้เขานะคะ ต่อไปเรามาวาด ชุด อะไรกันต่อ เราจะวาดชุดอะไรกันต่อนะคะเดี๋ยว เป็นชุด เราได้3ชุดแล้วนะคะ ชุดต่อไปเราก็อาจจะเป็น คอ ปีนนะคะ คอปีน ก็จะปีนช่วงต้นคอขึ้นมานะคะ อาจจะเป็น แขนล้ำ ขึ้นมา เป็นชุด ธรรมดานะคะ ระบาย 3ชั้น ระบาย3ชั้นแล้วก็รูดด้วยนะคะ เน้นชายขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้ชุด เดรสนะคะ เดรส4แบบนะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ วันนี้ครูปูก็มา สอนวิธีการวาดชุดเดรสให้ชมกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ